สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูเปิ้ลมาพบกับเด็กๆอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามาเรียนกันเรื่องสมบัติของวัสดุค่ะ สมบัติแรกก็คือโลหะนะคะ โลหะมีสมบัติต่อไปนี้ค่ะ แข็งแรงมีสถานะเป็นของแข็งที่อุณหภูมิปกติ ยกเว้นปรอทเป็นของเหลวนะคะ ปรอทที่เราใช้วัดไข้นะคะ ต่อไปค่ะ มีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวสูง ต่อไป แข็งและเหนียวสามารถตีเป็นแผ่นบางๆ หรือดึงให้ยืดเป็นเส้นได้นะคะ ต่อไปนำไฟฟ้าและนำความร้อนได้ดีค่ะ สมบัติต่อไปนะคะ ของโลหะมีเยอะหน่อยนึง เคาะมีเสียงดังกังวานค่ะ การนำไฟฟ้าลดลงเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น มีน้ำหนักมาก และสุดท้ายก็คือขัดเป็นมันวาวนะคะ เพราะฉะนั้นสมบัติของโลหะก็มีเท่านี้นะคะสำหรับเด็กๆป.3 ต่อไปค่ะ เป็นสมบัติของแก้วค่ะเด็กๆ สมบัติของแก้วก็คือสำคัญคือแตกหักง่าย เราก็เลยไม่เคยนำแก้วมาทำเป็นของเล่นเด็กสักทีหนึ่ง เพราะว่ามันจะบาดเด็กได้นะคะ อันตรายด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ของแข็งเนี่ยโปร่งใสผิวเรียบ นี่คือเป็นลักษณะที่เราต้องการ ก็คือถ้าเกิดเราต้องการเอาของที่เราต้องการให้เห็นลักษณะภายในเราจะใช้แก้วนะคะ แก้วที่ไม่ได้ใส่สีลงไป ต่อไปทนต่อการขูดขีดและความร้อนค่ะ สมบัติต่อไปก็คือพลาสติกของพลาสติกนะคะ พลาสติกเนี่ยไม่นำความร้อนแน่นอนค่ะ มีน้ำหนักเบา และน้ำซึมผ่านไม่ได้ ไม่แตกหักง่ายนะคะ ต่อไปค่ะ ไม่นำไฟฟ้าด้วย เพราะฉะนั้นนี่คือสมบัติของพลาสติกที่มีอยู่ เพราะฉะนั้นพลาสติกเด็กๆที่จะใช้ทำของเล่นสามารถทำได้ค่ะ และมีสีสันสวยงามด้วย ต่อไปค่ะเด็กๆ นี่คือสมบัติของยาง ยางจะมีความยืดหยุ่นดี คือสมบัติที่ดีของยางเลยนะคะ ต่อไปไม้ ไม้ก็มีความแข็งและทนทาน แต่สำคัญนะคะ ไม้จะมีเสี้ยนด้วย สมบัติที่เป็นโทษนะคะ และก็ไม้เนี่ยสมบัติที่ดีอีกอย่างหนึ่งคือมีลวดลายที่สวยงามค่ะ ต่อไปสมบัติของผ้าค่ะเด็กๆดูดซับน้ำได้ดีเราก็เลยนำมาทำการ ซักแล้วก็รีดแล้วก็สามารถที่จะมาเช็ดถูบริเวณที่ดูดซับน้ำได้ดีเหมือนกันค่ะต่อไปสมบัติต่อไปคืออ่อนนุ่มใส่แล้วก็คือมีความนุ่มสบายแต่ไม่ทนต่อความร้อนนะคะเมื่อมีความร้อนเข้ามาอุณหภูมิสูงพอสมควรผ้าก็จะเกิดการไหม้นะคะ ต่อไปตัดเย็บเป็นรูปทรงต่างๆได้เสื้อผ้าที่เราใส่อยู่ก็คือตามรูปร่างของเราคนตัวใหญ่ก็คือใส่ผ้าตัวใหญ่หน่อยนึงคนตัวเล็กก็ใส่ผ้าตัวเล็กๆลงนะคะตามขนาดที่เราต้องการและรูปร่างที่เราวางแบบไว้นะคะ ต่อไปดินเหนียวค่ะดินเหนียวแห้งแข็งเมื่อสัมผัสความร้อน ปั้นเป็นรูปร่างต่างๆได้และแตกหักง่ายเมื่อมีแรงกระแทกด้วยวัสดุที่แข็งกว่า ช่วยครูตอบคำถามหน่อยนะคะ สมบัติของโลหะที่สำคัญอย่างหนึ่งคือคุณครูมีคำตอบให้เลือกนะคะความแข็งกับความยืดหยุ่นเด็กๆตอบ คำตอบใดเอ่ย เฉลยว่าความแข็งนะคะต่อไปสมบัติของวัสดุที่สำคัญคือความยืดหยุ่นความเหนียว และจุดๆๆคุณครูมีให้เลือกนะคะความแข็งกับความเหลว เด็กๆตอบว่าอะไรเอ่ยแต่คุณครูเฉลยว่าความแข็งค่ะ ต่อไปค่ะข้อที่3กันดีกว่าวัสดุที่เปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ยากเช่นไม้ก้อนอิฐมีสมบัติด้านจุดๆๆความแข็งความเหนียว เพราะฉะนั้นเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ยากควรจะมีสมบัติอะไรเอ่ย คุณครูเฉลยว่าความแข็งค่ะ 4. วัสดุที่เปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ง่ายเมื่อถูกกดบีบดึงเช่นยางมีสมบัติด้านไหนคะ มีคำตอบให้เลือกนะคะความเหนียวกับความยืดหยุ่น คุณครูเฉลยว่าความยืดหยุ่นค่ะเด็กๆต่อไปข้อที่5วัสดุที่เปลี่ยนแปลงรูปร่างได้โดยดึงให้เป็นเส้นเป็นแผ่นได้เช่นลวดทองแดง มีสมบัติด้านไหนคะ คุณครูมีให้เลือกนะคะความเหนียวกับความยืดหยุ่น ตอบอะไรคะ ตอบความเหนียวค่ะ ต่อไปเลยดีกว่านะคะ ข้อ 6 การเลือกยางมาทำล้อรถยนต์เพราะมีสมบัติด้านใด มีคำตอบให้เลือกเช่นกันค่ะความยืดหยุ่นกับความแข็ง คุณครูเฉลยว่าความยืดหยุ่นค่ะ ข้อ 7 การเลือกหินทำครกหินเนื่องจากมีสมบัติด้านใด ครกนะคะที่เราเอาไว้ตำเครื่องแกงนะคะ มีให้เลือกนะคะ มีความแข็งกับความเหนียว คุณครูเฉลยว่าความแข็งค่ะเด็กๆ ข้อ 8 การเลือกเหล็กมาทำเครื่องมือเกษตร เพราะมีสมบัติด้านใด มีคำตอบให้เลือกคือความเหนียวกับความแข็ง คุณครูก็เลือกสมบัติของความแข็งนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 9 ควรเลือกจุดๆเป็นสมบัติทำกระเป๋าน้ำร้อน ระหว่างยางกับพลาสติก แต่ในภาพนี้นะคะ เป็นกระเป๋าน้ำร้อนจากยางนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็เฉลยว่าทำจากยางค่ะ ข้อ 10 ควรเลือกผ้าจุดๆสวมใส่ในช่วงฤดูร้อน มีผ้าฝ้ายกับผ้าใยสังเคราะห์ คุณครูเฉลยว่าผ้าฝ้ายค่ะเด็กๆ วันนี้เราเจอกันใหม่ในคลิปที่ 14 นะคะ ขอให้เด็กๆเนี่ยตั้งใจเรียนแล้วก็เป็นเด็กดี ขอให้เด็กๆเนี่ยมีความรู้นะคะ แล้วก็ป้องกันโควิดด้วย เด็กๆก็วันนี้คุณครูเปิ้ลขอลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ